หมายถึงว่าไลฟ์สไตล์ที่แบบเช่นคนเมืองคน อาจารย์ โอเค ครับ เรื่องหนึ่งที่แบรนด์ใหญ่ๆหันมาให้ความสนใจเยอะตอนนี้ก็คือว่าการจะทำความเข้าใจ กับไลฟ์สไตล์ของคนนะครับ ในอดีตเนี่ยเราก็จะใช้วิธีของการสำรวจหรือการวิจัย ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีทั้งการไป ออกภาคสนามนะครับ ไปคุยกับคนนะฮะทำแบบสอบถาม สิ่งวิธีการเหล่านี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ แต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันคือมันมีเรื่องบางเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับ เกิดขึ้นรวดเร็วแล้วก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทีนี้ความท้าทายของแบรนด์คือจะทำยังไงถึงจะตอบรับกับความเปลี่ยนแปลงที่เร็วๆนี้ได้นะครับ ก็ มีหลายแบรนด์ที่หันมาใช้ประโยชน์จากการดูบทสนทนาหรือการพูดคุยกันผ่านทางสื่ออินเทอร์เน็ต หรือโซเชียลมีเดียซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นสื่อที่เร็วที่สุดแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ไม่มีทางที่จะมีข้อมูลข่าวสารอะไรที่จะส่งออกไปยังคนหมู่มากเนี่ยได้เร็วกว่าสื่อที่เป็นพวกโซเชียลมีเดียไม่ว่าเป็น Twitter Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีหลายแบรนด์หันมาทำเรื่องนี้ก็คือใช้วิธีการ ตั้งใจฟังว่า consumer เนี่ยหรือว่าลูกค้าเป้าหมายเนี่ย พูดคุยกันเรื่องอะไรอย่างไร นะครับก็ซึ่งโดยส่วนใหญ่จะเริ่มต้นจากการที่ว่าต้องกำหนดก่อนว่ากลุ่มคนที่เราอยากจะไปฟังเนี่ยคือใคร และเขาไปพูดคุยกันในเรื่องเหล่านี้ที่ไหนยกตัวอย่างเช่นกลุ่มเป้าหมายเป็น สาวออฟฟิศ จะคุยกันเรื่อง การลดน้ำหนัก สาวออฟฟิศคุยเรื่องลดน้ำหนักคุยกันที่ไหน ต้องไปหาสถานที่นี้ให้เจอก่อนนะครับหมายถึงในอินเทอร์เน็ตนะครับพอไปหาเจอแล้วก็ไปใช้การเรียกว่าตั้งใจฟัง แล้วก็ดูบทสนทนาเหล่านั้น ในบางครั้งมีการเข้าไปร่วมพูดคุยด้วย นะครับ ก็จะทำให้ได้ข้อมูลได้ความเข้าใจมา แล้วก็นำเอาความเข้าใจนั้นเนี่ยไปพัฒนาต่อเป็นงานทางด้านการสื่อสารหรืองานโฆษณาต่อไป นะครับ ก็ถามว่า ต้องตอบรับยังไงกับความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนี้ก็คงเป็นวิธีหนึ่งครับที่ต้องตั้งใจฟังคนคุยกันครับ
แปลว่าแบรนด์นี่ก็ต้อง